ชื่อหมอวิธานฐานวุฒิ หมอวิธานเล่าว่าบางครั้งเนี่ย ต้องผ่าตัด ให้กับคนไข้ เป็นผ่าตัดเล็ก ผ่าตัดเล็กนี่ก็ประเภท แค่ใช้ยาชาก็พอ นะไม่ต้องถึงกับใช้ยาสลบ แต่ก็พบว่าคนไข้หลายคน กลัว หมอก็จะถามว่ากลัวอะไร ส่วนใหญ่ก็บอกว่ากลัวเจ็บ หมอก็จะ บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่า มียาชา นะเดี๋ยว ฉีดยาชาให้ นะก็หายเจ็บ เวลาผ่าก็จะไม่รู้สึกเจ็บอะไร อธิบายอย่างนี้คนไข้ก็ยังรู้สึกกลัว อธิบายยังไงก็ไม่หายกลัว ใช้เหตุใช้ผลว่ามันเป็นผ่าตัดเล็ก ไปเดี๋ยวเดียวก็นะ เจ็บนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ไม่รู้สึกอะไรละ คนไข้ก็ยังกลัว พอบอกว่าเดี๋ยวฉีดยาชานะ คนไข้ก็ยังกลัวนะกลัว กลัวเข็ม นะกลัวเข็มที่จะฉีดยาชา และความกลัวคนไข้ก็ทำให้การผ่าตัดมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆบางคนกลัวเข็มนะที่จะฉีดยาชา นะไม่ใช่แค่กลัวมีดของหมออย่างเดียว หมอก็เลยพยายามนะ บรรเทาความกลัวของคนไข้นะ บอกว่า ถ้ากลัว เข็ม เดี๋ยวหมอจะให้ยานอนหลับ พอหลับแล้วเนี่ย ก็ทำให้เวลาฉีดยาชาก็ไม่เจ็บ แล้วพอมันชาแล้วผ่าตัดนะ ก็ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ขนาดนั้นนะ คนไข้หลายคนเนี่ยก็ยังกลัวบางคนเนี่ย กลัวกระทั่งว่า ให้ยานอนหลับไปก็ยังไม่หลับเลย ไปหลับเอาตอนที่ กลับถึงบ้านแล้วนะ แสดงว่ากลัวมากนะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจริงนะ คือพอกลัวแล้วเนี่ย ยาบางทีก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ ให้ยานอนหลับไปก็ไม่หลับ มีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นโรคหัวใจ ต้องผ่าตัดใหญ่ แกเป็นนักธุรกิจ เป็นผู้หญิง ตอนที่ขึ้นเตียงผ่าตัดเนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่ายังไม่ได้ฝาก ยังไม่ได้สั่งเสีย เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งให้กับลูกน้อง นะมันเกี่ยวกับธุรกิจนะที่เธอดูแลอยู่เนี่ยเป็นร้อยล้าน ไอ้ความกังวลเนี่ยมันทำให้แม้กระทั่ง นะโดนโดนยาสลบไปแล้วนะไม่สลบนะ ยังตื่น วิสัญญีแพทย์นี่แปลกใจมากนะ ปกติถ้าให้ยาสลบไปนี่ก็สลบไปแล้ว พร้อมที่จะผ่าตัดได้ แต่รายนี้เนี่ย กังวลมากจนกระทั่ง ไม่ยอมสลบ จนกระทั่งแกเนี่ยขอยืมโทรศัพท์หมอ แล้วก็สั่งธุระ นะฝากฝังสั่งเสีย ให้กับลูกน้อง พอสบายใจหายวิตกเนี่ย ยามันถึงจะออกฤทธิ์เนี่ย อันนี้เรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจริง ความกลัวก็เหมือนกันนะ พอกลัวมากๆนี่ กินยานอนหลับก็เฉย เผลอๆกินฉีดยาชาไป อาจจะไม่ เกิดผลอะไรเลยก็ได้ แล้วหมอวิธานเจอ ความกลัวคนไข้แบบนี้เนี่ย ก็พบว่าการ ชี้แจงการให้เหตุผลยังไงยังไง ก็ไม่มีประโยชน์ บอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัวมันไม่มีอันตรายอะไร นะ อย่ากลัวนะเดี๋ยวฉีดยาชาให้ มัน มีผลน้อยมากนะในการบรรเทาความกลัว จนตอนหลังเนี่ย เรียนรู้เรื่องของ การเจริญสติ ก็รู้ว่า มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะในการจัดการกับความกลัวของคนไข้ ตอนหลังเนี่ย ไม่บอกคนไข้แล้วว่าอย่ากลัว แล้วก็ไม่พยายามชักแม่น้ำทั้งห้ามา เพื่ออธิบายว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัว เพราะเหตุผลเนี่ยมันไประงับอารมณ์ไม่ได้นะ แต่วิธีที่ดีคือว่าให้คนไข้เนี่ย มาทำความรู้จักกับความกลัวซะเลย นะ วิธีง่ายๆก็เช่นว่า ตอนนี้ความกลัวเนี่ยถ้าให้คะแนนเนี่ยกี่คะแนนสมมติว่าไม่กลัวเลยคือศูนย์ กลัวสุดๆในชีวิตเนี่ยคือสิบ นะตอนนี้กลัวเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่าหกบางคนก็บอกว่าเจ็ดอ่า ให้คนไข้ไปดูความกลัวเลย ถ้านั้นไม่พอนะก็ให้คนไข้มาดู ว่าเนี่ยไอตอน เวลาเวลามีความกลัวเนี่ยไม่ต้องฝืนไม่ต้อง ต่อสู้ไม่ต้องผลักไสมาละยอมรับซะ ยอมรับว่าเรากลัวนะ จะกลัวกี่คะแนนก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็มาดูนะ ดูกายว่าตอนนี้ไอ้ตอนที่กลัวเนี่ยกายเป็นยังไง หัวใจเป็นยังไง มันเต้นถี่แค่ไหนลมหายใจเป็นยังไง นะ หายใจเข้า สั้นหายใจออกตื้นอ่ะ หายใจเข้าตื้นหายใจออกสั้นเนี่ย รับรู้อาการของกายมือมันเกร็งไหมอ่ะดูซะ นะ เสร็จแล้วก็มามาดูใจว่าเนี่ยตอนที่กลัวเป็นยังไง นะ ลองเข้าไปอยู่ตรงกลางของความกลัวเลยเหมือนกับว่า ไปอยู่ตรง กลางพายุ เข้าไปอยู่ตรงกลางความกลัวเลย ไปรับรู้ไปดูมันซะ ก็เพราะว่าวิธีนี้มันทำให้ คนไข้กลัวน้อยลง พอให้คะแนนความกลัว นะจากที่เคยกลัวหก เจ็ดคะแนนหรือแปดก็ลดลงมาเหลือ สามเหลือสี่หรือบางทีก็เหลือสอง พอคนไข้ ลดความกลัวลงแล้วอ้าวจึงค่อยเริ่มผ่าตัด ก็ราบรื่นนะ สิ่งที่หมอวิธานทำนี่ก็คือการ ใช้สตินะ ให้คนไข้ใช้สติ มาดูความกลัว ดูแบบนะ ผู้รู้ผู้เห็น ซึ่งมันดีกว่า การไปปฏิเสธผลักไสหรือกดข่มมันดีกว่าการใช้เหตุผล นะ ไประงับความกลัวซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก มันได้ผลน้อยเมื่อคนที่โกรธเนี่ย คนที่โกรธเนี่ย บางทีเราพยายามให้ผลกับตัวเองนะว่าโกรธไม่ดีโกรธไม่ดีนะ แต่มันยังโกรธอยู่ หลายคนนะที่โกรธเนี่ยเขาก็รู้ว่าความโกรธไม่ดี มันเผาผลาญใจ แต่ว่า มันไม่ได้ช่วยลดความโกรธเลยนะไอ้เหตุผลนะ มันมีคำพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ นะดีชั่วรู้หมดอดใจไม่ได้ อดใจอะไรไม่ได้อดใจที่จะทำ ทำชั่วหรือว่า ทำสิ่งที่มันไม่ดีกับตัวเองเช่นกินเหล้าสูบบุหรี่ หรือไปมีกิ๊กเนี่ย ก็รู้นะว่ามันไม่ดีมันมีโทษ แต่ว่า ไอ้ความรู้ที่มี หรือเหตุผลที่จะมาใช้กับตัวเอง มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ หรือจะไปใช้กับคนอื่นก็ตาม เด็กกำลังโกรธเด็กกำลังกลัว ไปบอกเด็กว่าอย่าโกรธอย่ากลัว เด็กกำลังเจ็บบอกว่าอย่าเจ็บอ่ะ มันไม่ได้ช่วย มีแม่คนหนึ่ง เจอลูกเนี่ย วิ่งหกล้ม เด็กก็ร้องไห้ ปกติถ้าเป็นแม่คนก็บอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ แต่เขากลับบอกกับลูกว่าเออ นะเจ็บไหมลูกเจ็บมันเจ็บยังไงอ่ะ นะ ให้เด็กมาดูความเจ็บให้เด็กมาดูนะ ดูใจเนี่ยว่าในตอนที่เจ็บมันเป็นยังไง เด็กก็หายปวดนะได้ไวนะ ไอ้ที่งอแงงอแงก็ นะหยุดร้อง ให้เห็นว่าความเจ็บมันเป็นธรรมดา นะเจ็บได้ นะ แต่ก็ให้มันเจ็บเหลือแค่เจ็บกายนะแต่ว่าใจนี่ไม่ทุกข์ ความกลัวก็เหมือนกันนะ เป็นปัญหาของคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มีผู้ปกครองคนหนึ่ง กังวลกับลูกมากนะ ลูกอายุสักสี่ขวบได้ สามสี่ขวบ เด็กเนี่ยจะกลัวโป๊ะมากนะ เวลาจะนั่งเรือข้ามฟากกลับบ้านเนี่ย ก็ต้องลงโป๊ะก่อน พออุ้มเด็กลงโป๊ะเนี่ยเด็กก็จะร้อง กลัว พ่อก็พยายามอธิบายกับลูกว่าลูกไม่ต้องกลัวนะ พ่ออุ้มลูกไว้แน่นนะ ลูกไม่ ไม่ตกไม่ ไม่ลงน้ำแน่นะ พ่ออุ้มลูกไว้แน่นจับลูกไว้แน่นเลย มันไม่มีอะไรโป๊ะเนี่ยนะปลอดภัย พูดยังไงชักแม่น้ำทั้งห้ายังไงเด็กก็ยังกลัว แล้ววันหนึ่งก็ได้ฟังเรื่องราวของ เพื่อนคนหนึ่งที่เขา สอนให้ลูกเนี่ยหายโกรธ ด้วยการที่ให้ลูกเนี่ยกลับมาดูความโกรธของตัว สอนให้ลูกเนี่ยกลับมาเห็นความโกรธนะ พอลูกเห็นนี่ความโกรธนี่มันหายไปเลยนะ เร็วมากจากที่โกรธโกรธอยู่นี่กลายเป็น กลับมาเป็นปกติวิ่งเล่นนะเหมือนเคย ด้วยการถามลูกว่าเนี่ยตอนนี้ลูกโกรธ โกรธยายใช่ไหม โกรธใช่โกรธมาก โกรธแค่ไหนนะโกรธแค่นี้ หรือโกรธเท่าฟ้าเลยโอ้ลูกบอกโกรธเท่าฟ้าเลย เหรออ๋องั้นเดี๋ยว แม่จะไปบอกยายนะว่าลูกโกรธเท่าฟ้า แทนที่จะ ต่อว่าลูกว่าไปโกรธยายได้ยังไงนะ ก็เพียงแต่ ให้ลูกเขาเห็นว่าตัวเองมีความโกรธ พอเด็กได้เห็นความโกรธของตัวนะเด็ก หยุดโวยวายเลย นะ กลับไปเล่นเหมือนปกติ นะ พ่อได้ฟังเรื่องราวของ แม่นะที่ ทำให้เด็กหายโกรธก็ลองมา เอาวิธีที่มาใช้กับ ลูกของตัวที่กำลังกลัวบ้างวันหนึ่งก็ทดลอง อุ้มลูกเนี่ย ลงโป๊ะ เด็กก็ตามคาดนะก็ ร้องด้วยความกลัว บอกพ่อว่า ให้รีบๆขึ้นฝั่งเร็วนะ หนูกลัวหนูกลัว แล้วก็ดิ้นด้วยนะ อันนี้พ่อก็ถามลูกว่าเนี่ย ลูกกลัวอะไรนะกลัวโป๊ะ กลัวตกน้ำ แล้วตอนนี้ ร่างกายหนูเป็นยังไง หัวใจเป็นยังไง นะลมหายใจเป็นยังไงนะ เนื้อตัวเป็นยังไงเด็กก็เล่าหัวใจมันเต้นแรง นะตัวเกร็งนะเด็กเขาพูดได้นะ แล้วพ่อก็ถามลูกว่าแล้วตอนนี้ใจเป็นยังไงใจมันกลัว มันหนัก เด็กเขาก็อธิบายไปตามที่เขารับรู้ แต่สักพักเด็กก็หยุดร้อง แล้วก็มือที่กอดพ่อไว้แน่นมันก็ ปล่อย แล้วก็เด็กลงมาข้างล่างเลย ลงมาที่โป๊ะ แล้วก็ เดินเล่นวิ่งเล่นอยู่บนโป๊ะนั่นน่ะ หายกลัวเลยนะจากเดิมนี่ไม่กล้าแตะโป๊ะเลย อยากจะหนีออกไปจากโป๊ะไกลๆตอนนี้หายกลัวแล้ว สิ่งที่พ่อทำคือให้เด็กนี่กลับมาเห็น นะเห็นความกลัวด้วยการมาดูกายดูใจ เหมือนคล้ายกับที่เราปฏิบัตินี่แหละนะเวลายกมือก็ให้รู้กายเวลาใจคิดนึกก็ให้รู้ ว่าจิตมันคิดนึก สติปัฏฐานสี่มันก็มีอยู่เนี่ยให้ ให้ดูกายรู้กายให้ดูเวทนารู้เวทนาให้ดูจิตรู้จิต นะแล้วก็ให้ดูรู้ธรรมารมณ์ รู้ธรรมเนี่ยคือรู้ทุกอย่างทุกอย่างนะ ทั้งนอกตัวในตัว ทีนี้พ่อก็เอา นะ ชวนให้ลูกเนี่ยกลับมาดูกายดูใจ ก็คือให้มีสตินั่นแหละ พอมีสติปุ๊บความกลัวมันก็หาย เพราะว่าความกลัวเช่นเดียวความโกรธเนี่ย ปฏิปักษ์ของมันคือ สติ มันกลัวการถูกรู้ถูกเห็นด้วยสติ พอมีสติเห็นปุ๊บเนี่ยมันหายเลย ถ้าคนเราเนี่ยเวลากลัวอะไรเนี่ยอย่าไปพยายามปฏิเสธมันนะ อย่าไปพยายามกดข่มมัน มันได้ผลชั่วคราว เราจะใช้อุบายอื่นได้เช่นเป็นนึกเรื่องอื่น อยู่ในกุฏิอยู่ใน ห้องพักเนี่ยบางคนอยู่คนเดียวกลัว กลัวความมืดบางทีก็กลัวผี กลัวสัตว์ร้ายกลัวตุ๊กแกสารพัด บางคนพอรู้ว่าที่นี่มีตุ๊กแกนี่ไม่กล้ามาเลย ไม่กล้ามาปฏิบัติที่นี่กลัวตุ๊กแกมาก แม้ไม่เห็นตุ๊กแกแต่ก็กลัวว่ามันจะโผล่มา บางทีกลางวันแสกๆก็กลัว ที่ศาลาน้ำในเมื่อวานเนี่ย โยมมาโยมมาเยี่ยม พอเห็นตุ๊กแกโผล่มาตกใจ ขนาดกลางวันแท้ๆตุ๊กแกไม่ทันทำอะไรเลย แต่ถึงว่าไม่ไม่โผล่มาแต่ว่าใจมันก็คิดไปแล้ว พอคิดไปแล้วทำไงอ่ะ เราก็ต้องรู้ว่าที่กลัวเพราะความคิด คนเราทุกข์เพราะความคิด พอไม่คิดก็ไม่กลัว เพราะฉะนั้นก็ไปคิดเรื่องอื่นแทน คิดเรื่องงานเรื่องการ นะหรือไม่ก็สวดมนต์ ให้ใจมันไปอยู่กับเรื่องอื่น อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนอารมณ์นะ จากอารมณ์หรือ อารมณ์ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึง อารมณ์ในใจนะแต่หมายถึงว่าไอ้สิ่งที่เราไปรับรู้อะ แทนที่จะไปคิดเรื่องตุ๊กแกเรื่องผีเรื่องสัตว์ร้ายเอาก็เป็นนึกเรื่องอื่น พอนึกเรื่องอื่นปุ๊บนี่ความกลัวมันหายเลย บางทีก็ไปนึกถึงลูกไปนึกถึงงานนะ อันนี้ก็เป็นวิธีเลี่ยงอย่างหนึ่ง แต่วิธีที่ดีนะ ได้ผลตรงๆคือการเข้าไปเห็นความกลัว เห็นความกลัว แต่นี่ก็ต้องมีสติฝึกไว้ นะพอสมควรหน่อยหรือมิฉะนั้นก็ต้องมีคนชี้นำให้ดี เห็นความกลัวนะ พอเห็นปุ๊บเนี่ยนะ ไอ้ความกลัวมันก็หายนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ทำไม่เป็นนะ พอไปแทนตั้งใจว่าจะไปเห็นความกลัวแต่พอ ทำเข้าจริงกลับถูกความกลัวมันดูดเข้าไปเลย แทนที่จะเป็นผู้เห็นกลายเป็นผู้เป็นซะแล้ว แทนที่เห็นความกลัวก็เป็นผู้กลัวนะ แต่จะดีกว่าถ้าเราเออมาดูกายนะตอนที่กลัวนี่กายเป็นยังไง นะ แล้วค่อยมาดูใจ เด็กก็ยังทำได้นะอย่างที่พูด เวลากลัวอะไรเนี่ยนะลองนะลอง เอาความกลัวมาพิจารณาดูหรือว่าดูมัน นะ มันก็จะช่วยได้การดูเฉยๆนี่มันมี มีอานุภาพมากนะ มันสามารถจะเปลื้องจิตให้หลุดจากอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นกลัวหรือโกรธ หรือเศร้าได้ มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณสักสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย มีช่วงหนึ่งเนี่ยเวลานอนหลับเนี่ยจะฝันร้าย จะฝันเห็นพวก อสูรปีศาจ นะ มาตามล่า อยู่ในบ้านเนี่ย มันก็มา พอเจอเนี่ยเด็กก็วิ่งหนีออกจากบ้าน วิ่งวิ่งวิ่งไปก็ไปเจอ นะบ้านอีกหลังหนึ่งนะ ก็พยายาม เข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วก็รีบปิดประตูแต่ปิดไม่ทันนะ มันก็จะ รอดมันก็จะเล็ดเนี่ยเข้าไปตามช่องว่างของประตูที่ยังปิดไม่สนิทเนี่ยมันเป็นผีเนี่ยนะ มีช่องเล็กๆมันก็ยังลอดเข้าไปได้ แล้วก็ตามล่าเธอก็วิ่งหนีจนกระทั่งไป ไปเจอกำแพง ไปต่อไม่ได้ วิ่งต่อก็ไม่ได้แล้วตกใจ นะ อสูรเนี่ยปีศาจมันจะเข้ามาขย่ำ เพราะเธอหนีไม่พ้นแล้ว พอมันจะเข้ามาขย่ำเธอก็ตกใจตื่น นะ โอ้ รู้ว่าฝันร้ายนี่แย่มากเลย แล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยๆแทบทุกคืน มันฝันซ้ำๆกันนะคือวิ่งหนีตัวอสูรตัวปีศาจแล้วก็ พอไปถึงบ้านหลังหนึ่งนะ รีบเปิดประตูแล้วก็จะรีบปิดแต่ว่าปิดไม่ทันมันก็ลอดผ่านเข้ามาได้ แล้วมันก็ไล่เธอจนกระทั่งไปถึง ผนังหรือกำแพง ไปต่อไม่ได้ แล้วขณะที่มันกำลังจะเข้ามาประชิดตัวหรือเข้ามาขย่ำเธอก็ตกใจตื่น เป็นอย่างนี้หลายๆวันก็เป็นทุกข์นะ บางทีไม่อยากจะนอนเลย แล้วมีวันหนึ่งก็เล่าให้เพื่อนฟังนะ นอนไม่ค่อยหลับฝันร้าย เพื่อนก็พาซื่อถามว่า แล้วไอ้ศูนย์พวกนี้หน้าตาเป็นยังไง เด็กตอบไม่ได้นะเพราะว่า ไม่เคยหันไปดูเลยหนีตลอด แล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอพอเธอฝัน พอเธอหลับก็ฝันอีกนะเหมือนเดิม ฉากเดิมๆวิ่งหนี จนกระทั่งมาเจอกับผนังหรือกำแพง หนีไม่พ้น แล้วอสูรปีศาจ มันก็จะ เข้ามาประชิดตัว เธอก็นึกถึงเพื่อนที่ถามว่า หน้าตาเป็นยังไง เออใช่หน้าตาเป็นยังไงไม่เคยรู้เลย หันกลับมานะมามองมันมาดูมัน เพราะว่าไอ้ตัวอสูรนี่มันจะเข้ามาเล่นงานเธอพอ ถูกเธอจ้องหน้านะ มันก็กระโดดมันก็หยุดเลยนะชะงักเลย มันก็แค่อยู่นิ่งๆแล้วกระโดดไปกระโดดมากระโดดขึ้นกระโดดลง แต่ไม่มาวิ่งไล่ล่าเธอแล้ว แล้วเธอก็พบว่า ไอ้อสูรพวกนี้เนี่ย มันเหมือนกับ อสูรที่เธออ่านจากหนังสือการ์ตูนเลย ก่อนนอนเธอจะอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วก็จะอ่านก็จะเจอพวกอสูรพวกนี้ สุดท้ายเธอก็รู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่อะไรเลยนะมันเป็นแค่สิ่งที่เธอ เก็บเอามาจากการ์ตูน ที่เธออ่าน มันไม่ใช่อสูรจริงนะแต่มันเป็นการปรุงแต่ง นอกจากนั้นเธอก็หายกลัวเลยแล้วก็หยุดฝันร้าย เพราะรู้ว่าที่จริงแล้วนี่มัน มันมาจากหนังสือการ์ตูนที่เธออ่านก่อนนอนนั่นเอง นะ มันไม่ใช่ของจริงนะ นี่ถ้าเธอไม่หันมามองนะ ไม่หันมาดูนะ ก็คงต้องฝันร้ายไปเรื่อยๆนะเพราะว่ากลัว และกลัวเพราะไม่รู้ แต่พอหันมามองก็เห็นความจริงก็รู้ความจริงว่าโอ้มันไม่มีอะไรมันก็แค่ หนังสือตัวการ์ตูนที่อ่านจากหนังสือนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอานุภาพของการมองการเห็นนะคือเห็น นะแต่ไม่ใช่เห็นความกลัวแต่เห็นตัวการ์ตูนเห็นตัวอสูรแล้วมันก็คือตัวการ์ตูนนั่นแหละ ไอ้การเห็นเนี่ยนะเห็นตรงๆที่มัน มันช่วยได้เยอะเลยนะ เห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น หรือว่าถ้ายังยังรู้สึกว่ายังเห็นอารมณ์ไม่ชัดหรือว่าไม่ ไม่ถนัดก็มาดูกาย เวลาโกรธเนี่ยนะนะ บางคนก็ ไปดูความโกรธทุกทีก็โดนมันดูดมันกลืนไป แต่ลองมาดูลมหายใจดิมาดูกายดิ ลมหายใจเป็นยังไง มันหายใจถี่หายใจสั้น หัวใจเป็นยังไงมันเต้นเต้นเร็ว หน้านี่คือขมวดตัวตัวเกร็งมือเท้าเกร็งอ่า ลองมาดูกายตรงนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะคลาย พอดูกายเสร็จมาดูใจเนี่ยมันก็จะเห็น เห็นใจที่มันร้อนที่มันรุ่ม ถ้าเห็นเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะความโกรธก็จะเพลาลง เพราะตอนนั้นเนี่ยความรู้ตัวมันมาแล้ว ความรู้ตัวมาไอ้ความโกรธก็หาย อย่างที่พูดเมื่อวานนะว่าถ้าเรารู้ตัวรู้สึกตัวเนี่ยมันไม่ทุกข์หรอก ไอ้ที่ทุกข์ก็เพราะไม่รู้ตัว นะ พอเรารู้ตัวขึ้นมาโดยอาศัยนะการมีสติดูกาย นะ มาดูใจ ให้ความรู้สึกตัวมันก็ มาแทนที่ ความหลงนะความกลัวความกลัวความโกรธก็เป็นความหลงชนิดหนึ่ง ดูมันบ่อยๆมันก็หายนะ ใหม่ๆก็อาจจะดูทีแรกก็ไม่หายแต่ดูไปดูไปมันก็ค่อยคลายไป มันแพ้ทางกันนะ ตัวตัวหลงเนี่ยมันแพ้ตัวรู้ ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่ไอ้หลงก็หายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีอารมณ์ เช่นความกลัวความโกรธนะเออลองใช้สติมาดูมั่ง ถ้ายังดูใจไม่ไหวก็มาดูกายก่อนนะ มันช่วยได้เยอะ มันดีกว่าวิธีการไปกดข่มมันเอาไว้นะ ถ้าเราเริ่มต้น ว่ายอมรับมันก่อนเออยอมรับมันธรรมดา อย่าไปตีอกชกหัวว่าทำไมเราปฏิบัติธรรมมาตั้งเยอะจึงยังโกรธอยู่ ทำไมเรายังกลัวอยู่นะ อย่างที่หมอวิธานบอกเนี่ยคำพูดว่าอย่ากลัวอย่ากลัวเนี่ยมันไม่ช่วยเลย คำพูดว่าอย่าอย่าโกรธอย่าโกรธมันก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายอมรับมันซะยอมรับว่าเรากลัวยอมรับว่าเราโกรธ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเรายอมรับด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ย สติมันก็จะ กลับมาได้ไว และถ้าเราเห็นนะ เห็นมันนะ มันก็จะ เหมือนกับว่าดับหายไป เช่นเดียวกับ ความมืดมันก็ดับนะมันเมื่อเจอแสงเทียนหรือเมื่อเจอแสงสว่างสาดส่อง น้ำเสียน้ำเน่าก็ พอเจอน้ำดีนะน้ำดีก็ ไล่มันไปเอง นะ เราไม่ต้องทำอะไรกับ ให้ความโกรธเพียงแต่เปิดทางให้ความรู้สึกตัวเกิดขึ้น หรือว่าชวนสตินะให้มา กลับมา ลองฝึกวิธีนี้ดูนะ มันก็จะทำให้เราเห็นว่าโอ้ความรู้สึกตัวหรือสตินี่มัน มีอานุภาพมาก เอาละชาตินี้ก็พูดกันเท่านี้